อุ้ยพี่ พี่ พี่เป็นพี่เป็นอะไร
สวัสดีครับมาครับผม กินข้าวแรกครับนี่วันนี้ต้มมาม่าครับนี่ ครับผมหลังจากที่เลิกงานแล้วเนาะครับนี่ มีกินมาม่าแล้วนี่ครับต้องมีผลไม้ครับอันที่มีประโยชน์ครับนี่ครับ แตงกวาเฮ้ยบ่แม่นแตงโมแตงโมครับนี่หวานๆเนาะครับเนาะ แซ่บๆครับอืม อืม ละเอียดนึงครับนี่ครับอะโวคาโดครับ อะโวคาโดนี่มันจะเป็น รสชาติที่มันเนาะครับเนาะ มีประโยชน์ครับนี่อะโวคาโดครับ อือหือ เนี่ยครับอะโวคาโดเนาะจานหน่วยหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ สามขีดครับผมซื้อมาสิบสองบาทครับหน่วยหนึ่งก็ใหญ่เติบรูปนี่ เนี่ย อืมมาครับ อะโวคาโดมีประโยชน์แตงโมก็มีประโยชน์ครับนี่กินมาม่าครับผมต้มมาม่าอาหารญี่ปุ่น
พี่จะเอาน้ำให้หนูกินหน่อยดิ
ฮะ
น้ำ
เอาน้ำ
จ้ะ
ในตู้เย็นเนาะ
จ้ะ
ครับผมอะโวคาโดนี่เราต้องกินคู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่มันจะสิมีประโยชน์ครับ ในตู้เย็นครับเดี๋ยวไปเอายิบไปยิบก่อนนะครับ
อุ้ยพี่ พี่ พี่เป็นพี่เป็นอะไร
อะไร
พี่เป็นอะไรไฟดูดเหรอ
ฮะ บาว
เป็นอะไรอ่ะ
ไปกินช้าดิ
ชาอะไร
ชาชัก กินอะโวคาโดแล้วก็กินชา
ชาอะไร
ชาชักกินอะโวคาโดแล้วก็กินชา
เฮ้ย
อะไร